สีช่วยไปทางใบเพราะปกติเนี่ย ถ้าอากาศมันร้อนจัดอย่างเงี้ยครับต้นไม้จะดูดสังกะสีได้น้อยๆพ่นไปทางใบตอนจังหวะมันเริ่มเป็นใบดาบเริ่มใบดาบพ่นปั๊บมันก็จะไม่เป็นพวกนี้เพราะนี่เป็นเป็นเริ่มต้นนี้
อันนี้คือเขาเรียกช่วงใบดาบใช่ไหมครับ
อ่าดาบต้องใบยัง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 ปิดอยู่
ดาบมันต้องแหลมครับ
อ๋อมันยังติดยังไม่
ยังเป็นแดงแดงใช่แดง
นี่นี่แบบนี้ครับ
ยังยังไม่ขยาย
แดง
อย่างนี้นี่จะเรียกว่าใบดาบครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่
เออ
เนี่ยเรียกว่าใบดาบ
ยเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยเรียกว่าใบดาบเนี่ยดึงลงมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมอธิบายใบให้ฟังนิดนึงเนี่ย
นี่เด่นนะ
ใช่
ครับดึงเลยครับ
ใบดาบนี่ควรฉีดอะไรครับอาจารย์
เนี่ยปกติเนี่ยเวลาต้นไม้เนาะเวลาทุเรียนเนี่ย ถ้าเป็น
เอามาฟัง
นิดนึง ขอที่มันเป็นแง่ๆนิดนึงที่มันเริ่ม ที่เป็นตูมขอเป็นตูมๆมีไหม
มีไหม
มีไหมที่มันยอดมันเพิ่งเริ่ม
มีไหม
อันนี้ก็พอได้ ปกติทุเรียนเราจะเรียก stage ที่มันเริ่มแตกใช่ไหมเริ่มแรกที่เป็นดอกบัวตูมๆก่อนที่มันอ้วนเลยใช่ไหมครับเป็นจังหวะแรก จังหวะที่สองคือใบเริ่มแง้เงี้ยเราเรียกหางปลาทูใช่ไหมเนี่ยบางคนเรียกเกษตรกรเรียกหางปลาทูแล้วก็ต่อไปมาเป็นใบดาบแบบนี้ แล้วก็ใบเริ่มแบอย่างเงี้ยใบเริ่มจังหวะอย่างเงี้ย
เทสลา
ถ้าเราถ้าเราถ้าเป็นเพสลาดก็คือ อ่า อันนี้คือใบเริ่มแบยังขยายอยู่เพสลาดจริงๆถ้าตามหลักวิชาการคือใบมันโตเต็มที่แล้ว แต่มันยังเขียวอ่อนอยู่ยังไม่เข้มเนี่ยอย่างเรากลางเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นใบเพสลาดที่เห็นเนี่ยต้นเนี้ยต้นเนี้ยเพสลาด อ่าอย่างเงี้ยนะทีนี้ไอตัวทุเรียนเนี่ย ถ้าเป็นฉีดบำรุงใบจะให้ใบมันโตใบมันใหญ่ ต้องฉีดตั้งแต่จังหวะใบมันเริ่มเป็นหางปลาทู ถึงไม่เกิน ไม่เกินเขาเรียกว่าไม่เกิน ไม่เกินใบเริ่มคลี่ จะตอบสนองต่อปุ๋ยที่ฉีดได้ดีถ้าจะให้ขยะขนาดใหญ่นะ อ่าทีนี้คนที่จะให้ขนาดใหญ่หรือว่ากรณีมีปัญหาเนี่ยพวกใบอย่างเงี้ยใบใบหงิกๆมันขาดสังกะสีเงี้ยต้องให้จังหวะตั้งแต่เป็นใบฝักดาบอย่างนี้ ถ้าฉีดกันแมลงก็จะมีสองประเภทเนาะประเภทแรกก็คือแมลงที่มันเป็นกลุ่มพวก พวกปากดูดอย่างเช่นเพลี้ยจักจั่นฝอยที่เข้าตั้งแต่เล็กๆเลยใบเล็กๆเลยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ มันเริ่มเข้าตอนใบเริ่มเริ่มคลี่เนี่ยเริ่มเริ่มเขาเรียกอะไร
เริ่มกลาง
เริ่มเริ่มกลางเพราะปกติเนี่ยถ้าใบตูมอย่างเงี้ยมันไม่เข้าอย่างเช่นเพี้ยไฟเงี้ยมันจะเข้าน้อย เพี้ยไฟเพี้ยไก่แจ้อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้าแต่เพี้ยจักจั่นฝอยจะเข้าตั้งแต่อย่างนี้เลยแล้วก็ร่วงใช่ไหมอ่าสังเกตดูมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราฉีดอะแล้วจังหวะมันมีอยู่แค่นิดเดียว
นี่ขนาดฉีดยาเช้านี่
พอมันคลี่กลางปั๊บเนี่ยมันหมดแล้วไม่ต้องไปฉีดแล้วเนี่ยพอเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย
ฉีดไปก็เปลืองตังค์เปล่าๆ
เออก็คือเรา
ไม่ต้องฉีดเพราะฉะนั้นจังหวะมันฉีดจริงๆอะ
ไม่ได้ทำแต่ทีแรก
แต่ละชนิดแมลงอะมันสองหรือสามครั้งแค่นั้น
ยา
ในแต่ละใบแต่ละรอบ เพราะนั้นมันต้นทุนมันจะลดทันทีบางคนฉีดเป็นโปรแกรมเลยทุกอาทิตย์ฉีดทุกอาทิตย์เปลืองมาก
ไม่มีกลิ่น
ใช่ถ้าเราดูจังหวะใบแล้วก็ฉีดยาเป็นจังหวะจังหวะมันจะช่วยได้เยอะ
อาจารย์ครับแล้วถ้าขอบใบไหม้เขาเรียกเป็นเชื้อราหรือว่าเป็น
เดี๋ยวมีตัวอย่างไหมว่าใบแบบไหนมันมีไหมอยู่สองแบบเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเป็น
ใส่เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ใส่เมื่อกี้
มีไหม
ที่ใบใหม่หรือใบเก่า
ใบเก่า
ถ้าเป็นที่ใบเก่าจะมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งบางทีมันแห้งเกินอากาศมันชื้น
อันนี้น่ะ
ไหนเอ่ยอ่าอันนี้อย่างนี้
มันเป็นใบไม้อ่ะ
แห้งกว่านั้นหน่อย
แห้งแต่เยอะกว่านั้นนะเอาง่าย
อันนี้ไม่เป็นไร คือถ้าปกติเนี่ยเวลาแห้งแล้วมันเป็นสีออกน้ำตาล
ครับ
ออกสีน้ำตาลอมดำ
ไม่
แล้วมันเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมาเป็นอันนั้นเป็นเชื้อราเข้า แต่ว่าปกติไม่ต้องกลัวหรอกเชื้อราพวกนี้มัน
เดี๋ยวมันร่วงเอง
มันเขาเรียกมันไม่ได้รุนแรงแล้วสักพักเดี๋ยวมันก็หยุด
ครับ
พวกนี้โดยส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากว่า
นี่นี่นี่อันนี้อาการอันนี้อาการ
นี่
อ่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างเงี้ยอันนี้เรียก anthracnose เนี่ยที่มันเข้าเป็นชั้นชั้นชั้นเห็นไหมเนี่ยเป็นสีเป็นชั้นชั้นชั้นเนี่ยคือเชื้อรา anthracnose จริงๆเนี่ย เออเขาเรียก anthracnose เรารู้จัก anthracnose ไหม
รู้จัก
รู้จักเนาะอ่าอันเนี้ยจริงๆฉีดยาคุม anthracnose เนี่ยทีสองทีมันก็มันก็ชะงักแล้ว
ถ้าเป็นแล้วฉีด
แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นช่วงอากาศที่แบบเขาเรียกอะไรนะ
มันเป็นช่วงนี้ครับ
ร้อนจัด
อากาศมันแห้งมันไม่ได้ฝนชุกก็ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวมันก็หยุด
ครับ
ไม่ต้องไปฉีดได้เปลืองยา เพราะโดยปกติมันหยุดอยู่แล้วพวกเนี้ยแล้วก็และปกติสังเกตดูมันจะเป็นแค่ใบแก่ๆเก่าๆพอมันแตกใบใหม่มันไม่เป็นอะไรเลยพวกนี้โดยส่วนใหญ่แล้วมันไม่ต้องไปกังวลมากไอ้ตัวเนี้ย
ครับแล้วอย่างระบบราก ที่ว่าเป็นแอนตัวเดียวกันเชื้อราตัวเดียว
เอ่อถ้าเป็นระบบรากมันก็จะแห้งคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แห้งแบบคล้ายๆอย่างนี้แต่อาจจะแบบปลายใบหรือขอบใบข้างๆอะเนาะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเวลามันแห้งเนี่ยมันจะแห้งลามขึ้นไปเรื่อยๆอันเนี้ยถ้าเราสังเกตว่า ปกติถ้ามันแห้งแล้วมันยังแตกยอดใหม่ได้ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าแห้งแล้วไม่แตกยอดใหม่อันนี้อันตรายแสดงว่ารากไม่เดินเพราะต้นไม้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดมันเริ่มเดิน
ครับ
มันจะสร้างฮอร์โมนที่เรียกออกซินเนาะเหมือนยาเร่งรากอ่ะ
ครับ ครับ
มันมันสร้างจากยอดแล้วมันส่งไปที่รากแล้วให้รากเดินถ้ายอดไม่เดินแสดงว่ารากก็ไม่เดิน
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้ารากไม่เดินก็ต้นไม้แย่โดยทั่วไป
ครับ
อ่าเนาะเพราะว่ารากมันก็จะสั่งสั่งส่งฮอร์โมนกลับคืนไปคือไซโตไคนินตัวที่ช่วยในการแบ่งเซลล์พวกอะไรอืมเพราะฉะนั้นก็คือ ถ้ายอดยังเดินไม่ต้องกลัวทุเรียนเนี่ย
ครับแล้วดินแน่นมีผลไหมครับ
มีผลต่อใบเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
ดินแน่นไม่มีผลที่มีผลคือน้ำขัง ในแปลงเช่นอ่าเขาเรียกนะ
ลดแล้ว ระบายช้า
ใช่อันนั้นอาจจะมีผลเพราะรากทุเรียนเนี่ยมันอยู่ตื้นนิดเดียวรากทุเรียนเนี่ยหากินจริงๆประมาณนี้คืบเดียวไม่เกินยี่สิบเซนอ่ะมันอยู่แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วที่มันหนาแน่นจริงๆประมาณ ห้าถึงสิบ เซนแค่นี้ลงจากดินไปประมาณนี้เนาะแล้วมันก็จะเยอะแล้วมันก็เยอะอยู่แค่นี้เป็นแพ็คอยู่แค่นี้
ครับ
ทีนี้ถ้าเวลาฝนตกแล้วระบายช้าในแปลงแล้วเป็นบ่อยเช่นว่าหน้าฝนเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็น
ใบก็จะเป็นไหม้ๆแล้วก็ร่วง
อ่า ใช่ทีนี้วิธีการแก้ก็คือว่า แปลงเราเนี่ยให้มันมีวัชพืชขึ้น
ให้ช่วยดูดน้ำ
พวกเนี้ย มันจะช่วยดูดน้ำใช่ต้นหญ้ามันจะช่วยดูดน้ำแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นหญ้าเนี่ยเวลามันมีรากรากมันขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มมีเขาเรียกมีความชื้นในระดับผิวดินเนาะ
ครับ
พอผิวดินมันมีความชื้นพวกเชื้อจุลินทรีย์ไส้เดือนอะไรต่างๆมันจะเริ่มเกิดขึ้นดินเรามันจะค่อยๆโปร่งขึ้นฟูขึ้นแล้วมันก็จะช่วยระบายน้ำได้ดี อ่าแล้วรากทุเรียนเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าพื้นมันเตียนตลอดโล่งตลอด มันก็พยายามจะดำหนีลงไปเพราะมันหนีความร้อน อ่ามันก็จะพยายามดำลงไปลึกหน่อยทีนี้ยิ่งลึกถ้าดินมันแน่นมันก็จะยิ่งมีปัญหามากเพราะดินที่แน่นมันก็จะยิ่งขังน้ำถูกไหมข้างล่างอ่ามันก็จะมีปัญหางั้นแต่ถ้าเราไว้หญ้าหน่อยให้มันโปร่งไอ้ไว้หญ้าหน่อยให้มันชื้นให้หน้าดินมันโปร่งรากทุเรียนมันก็ขยับมาอยู่ข้างหน้าเวลาฝนตกชุกแป๊บเดียวหน้าดินมันก็แห้งแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ขังน้ำนานมันก็จะไม่เป็นอะไรทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนปลูกใหม่จะเป็นเยอะถ้าเราปลูกแล้วเนี่ย โล่งเตียนตลอดสังเกตดูทุเรียนจะไม่ขยับหรอก แต่ถ้าคนปลูกเอาไว้มีฟางคลุมมีหญ้าคลุมอยู่ตลอดแป๊บเดียวทุเรียนมันฟื้นเร็วมาก เพราะว่าดินมันเย็นเวลาเราคลุมคลุมหญ้าที่ที่เขาเรียกที่ผิวดินเนาะโดยปกติเนี่ย พอเราคลุมหญ้าเมื่อไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นเราได้สามอย่าง อย่างแรกเนี่ย เราจะป้องกันแสงแดดที่มันส่องลงไปที่ดิน เพราะเวลาเราขุดดินปลูกทุเรียนใหม่ๆดินมันจะโปร่งมากแต่ไม่มีช่องว่างดินเยอะ เพราะฉะนั้นเวลามีช่องว่างดินเยอะเนี่ยมันจะแห้งเร็ว อ่าพอเราคลุมฟางปั๊บเนี่ยลมที่พัดมันก็ไม่ค่อยนั่นดินมันก็จะชื้น นั้นพอดินมันจะชื้นเสมออย่างแรก เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะตามสภาพอากาศเลย กลางวันร้อนก็แห้ง เรารดน้ำเมื่อไหร่ก็เปียก ถูกไหมแทนที่มันจะชื้นนิ่งๆ รากเนี่ยมันต้องการความชื้นเสมอ ต้องการอากาศที่ไม่แกว่งมาก คือเขาเรียกอุณหภูมิค่อนข้างนิ่ง เนี่ยพอเราคลุมฟางปั๊บ อุ่น อ่าช่วงกลางวันก็ไม่ร้อนจัด ช่วงกลางคืนก็ไม่หนาวจัด อ่ามันก็ทำให้อุณหภูมิมันนิ่งแล้วมันจะปรับตัวเร็วมากทุเรียนแป๊บเดียวมันก็ฟื้นละอืมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือคลุมฟางแต่ว่าไม่ใช่ไว้วัชพืชนะทุเรียนเล็กนี่ไว้วัชพืชมีปัญหามาก เพราะว่ามันรากมันสู้ไม่ได้มันแก่งแย่งสู้ไม่ค่อยได้โดยส่วนใหญ่ หลายคนจะแบบว่าไว้หญ้าดีไหมไม่ดี <laughs> คลุมมันดีสุด
ผมพ่นอย่างเดียวครับพ่นหญ้าทิ้งอย่างเดียวเลย
อ่าคือจริงๆ หลายคนจะแบบว่าเออใช้ใช้พ่นให้มันให้มันโล่งให้มันเตียน
ถ้าเป็นฟาง
แต่เราสังเกตดูถ้าทุเรียนเพิ่งเริ่มปลูกใหม่ๆแล้วอากาศมันแห้งแบบเนี้ยเขาเรียกอะไร ฝนก็ไม่ตกแดดก็จัดเนี่ยสังเกตดูมันฟื้นช้ามาก ใช้เวลานานมากบางทีเป็นเดือนสองเดือนอย่างเงี้ย แต่ถ้าคลุมนะไม่เป็นไรเลยแป๊บเดียวสองอาทิตย์เท่านั้นแหละ ถ้ามาแบบยอดแก่เต็มที่กำลังจะปลีนะ บางทีอาทิตย์เดียวแหละเริ่มฟื้นละอืมรากก็ไปแล้ว
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปดูก้านยาวที่ใบ
อ่าได้ไปดูก้านยาวก็ได้ไปดูก้านยาว อันนี้เข้าใจ stage ใบเนาะเวลาที่เราดูแลจะได้ลดต้นทุนเรื่องต้นทุนสำคัญสุดเลย